สวัสดีฮะ บอสฮะ อนันทรภักดิ์ศรีตุลานนท์ฮะ แห่งช่องครบเครื่องเรื่องความสุขฮะ วันนี้อ่าบอสจะมาแบ่งปันแหล่งพลังงานที่เข้าสู่ร่างกายเรา ถ้าแหล่งพลังงานที่เข้าสู่ร่างกายเราเป็นสิ่งที่ดีฮะ ร่างกายของเราทุกคนจะสมดุลสมบูรณ์และแข็งแรงฮะ ฉะนั้นการเลือกแหล่งพลังงานเข้าสู่ร่างกายก็เป็นสิ่งที่สำคัญฮะ วันนี้บอสเอามาแบ่ง สาม อ ฮะ คือแหล่งพลังงานที่เข้าสู่ร่างกายเราอย่างดีเลยนะ สาม อ นี้มี หนึ่ง อ อากาศฮะ วันนี้อากาศที่เข้าสู่ร่างกายเราเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเนาะ ร่างกายของเราฮะ ออมบอกแล้วนะ ร่างกายของเรานี่ยอดเยี่ยมมากๆ คุณรู้ไหม การทำงานในร่างกายนี่ซับซ้อนมากๆ ฉะนั้นการสูดอากาศเข้าไปทางจมูก เขาเข้าไปทำอย่างในร่างกายของเราที่ตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้น แล้วเขาก็กลับออกมาทางจมูกอีก อากาศนะ ถูกขับออกมาทางจมูกอีก คุณเห็นยัง โห ร่างกายเราสุดยอดไหม เข้าทางจมูก ออกทางจมูก เห็นไหม ร่างกายเราเก่ง ไม่มีใครหายใจเข้าอย่างเดียว หรือไม่มีใครหายใจออกอย่างเดียวฮะ นี่ร่างกายเราเก่งมากๆเลยนะ และทำให้เรามีชีวิตในวันนี้ด้วยการหายใจ เออ ยกตัวอย่างแบบนี้นะ วันนี้ถ้าคุณตื่นเต้นตกใจหรือเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้านะ ที่ทำให้คุณตกใจมากๆ หลายคนลืมสูดอากาศเข้าไปสลบไปเลย เพราะลืมสูดอากาศเข้าไปด้วยความตกใจอ่ะ มันหยุดหายใจตอนนั้นช็อกช็อก เห็นไหม หรือแม้กระทั่งบอสนะ บอสตื่นเต้นตกใจกับเรื่องบางเรื่อง บางทีท้องไม่ขยับเลย จมูกยังไม่ได้หายใจเลย พอเรารู้สึกเรื่องราวเหล่านั้นมันผ่านไปแล้วนะ เฮ้ย <laughs> ถอนหายใจออกมายาวๆ เราลืมหายใจด้วยนะ เห็นไหม เขาถึงบอกว่าเวลาที่เราหายใจไม่สม่ำเสมอ หายใจรวดเร็วอะ อย่างเงี้ย เราไม่มีสติในการตัดสินใจ เขาถึงบอกให้เราใจเย็นๆ ฉะนั้นวิธีการสูดเอาอากาศเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายอย่างดีฮะ คือการหายใจลึกช้าเบากว่าปกติ ปกติเราหายใจอย่างไร เราหายใจลึกช้าเบากว่าปกติ เพราะการหายใจลึกช้าเบากว่าปกติ จะทำให้ร่างกายรู้สึกปลอดภัย เมื่อเขารู้สึกปลอดภัยเนาะ เพราะเราหายใจช้าลึกช้ายาวนะ เฮ้ยค่อยๆปล่อยออกมาทางจมูกนะ ร่างกายจะรู้สึกผ่อนคลายฮะ ไม่ต่างกับการนั่งสมาธิ คุณเห็นไหมอ่าถ้าใครเคยนั่งสมาธินะ เออ ไม่ว่าพระหรือคนแนะนำการนั่งสมาธิก็จะให้เราหายใจเข้ายาวๆ หายใจออกยาวๆ นี่เหมือนกันเลย คือการหายใจลึกช้าเบา จะทำให้ร่างกายเราผ่อนคลาย รู้สึกดีเบาสบาย ไม่ใช่หายใจแป๊บเดียวนะ <laughs> หายใจต้องห้านาทีสิบนาทีนะ เออ จะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายเบาสบาย นี่คือการหายใจที่ทำให้แหล่งพลังงานที่ดีเข้าสู่ร่างกายเราอย่างดีที่สุดฮะ เพราะถ้าคุณหายใจเข้าสั้นๆ หายใจออกสั้นๆ ร่างกายได้ออกซิเจนไม่เพียงพอบางครั้งก็เวียนหัวนะ ออมเคยทดลองในการหายใจเข้าสั้นๆ ออกสั้นๆ หลายๆทีนะ เวียนหัวมันเหมือนเราอะเอาอากาศไปน้อยเกินไปนะ เออ ออมทดลองมาด้วยตัวเองแล้วนะ แต่วิธีการหายใจลึกช้าเบานะ เออ ที่ออมไปเอาจากคุณธนพรนะ ณ เมืองรักมา โอ้โห สุดยอด ออมลองมาทำเองแล้ว สิ่งที่ออมมาแบ่งปันทุกคนคือ ออมนำมาทำแล้วมันใช้ได้ผล ออมถึงมาแบ่งปันทุกคน ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้เลย โอเคไหม มันไม่มีอันตรายอะไร หายใจลึกช้าเบาเหมือนกันนั่งสมาธิ จะช่วยทำให้ร่างกายคุณผ่อนคลาย และทำให้เรามีไอเดีย การตัดสินใจเราจะดีขึ้น นี่คือแหล่งพลังงานที่ดีฮะ คืออากาศฮะ สอง อาหารนะ อาหารคือแหล่งพลังงานที่ดีเหมือนกัน แต่อยู่ที่เราเลือกทานอาหาร วันนี้ฮะ สิ่งที่เราควรจะเลือกทานคืออาหารสดใหม่ เริ่มตั้งแต่อาหารทานเนาะ เออ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ข้าว ไม่ว่าจะเป็นผัก ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ต่างๆ สดใหม่ มันจะทำให้แหล่งพลังงานเหล่านั้นเข้าไปทำให้ร่างกายของคุณ มีพลังงานที่ดีมากๆ สดใหม่ยังไง เช่นผลไม้ เอาผลไม้ก่อนเนาะ ถ้าวันนี้คุณอยากกินอาหารโดยการไปกินผลไม้ คุณเด็ดจากต้นมันสุกแล้ว เด็ดจากต้นล้างล้างล้างทำความสะอาด คุณกินผลไม้เข้าไป โอ้โอ้โอ้ยมันกรอบหวานอร่อย จริงปะ แต่ถ้าผลไม้ที่คุณเด็ดนะ วันนั้นคุณตั้งไว้หนึ่งวัน รสชาติจะเปลี่ยนไป หรือคุณนำไปแช่ตู้เย็น รสชาติก็เปลี่ยนไปเช่นกัน เห็นไหม เพราะพลังงานในผลไม้เหล่านั้นมันก็น้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆ กับวันที่เราทานช้าลงไป อืม หรือแม้กระทั่งเนื้อสัตว์เอง เห็นไหม พอเราเอาไปแช่ตู้เย็น วันแรกที่เราเอาเนื้อสัตว์สดๆมาทำนะ โอ้โห เนื้อหวาน หมูหวาน ไก่อร่อย อะไรก็ว่าไปนะ เออ พอเราไปแช่ตู้เย็นกลับมาทาน <laughs> รสชาติมันเริ่มชืดๆไปหน่อยๆนะ ไม่เหมือนเดิม แต่ด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะชีวิตของเราปัจจุบันนี้ การใช้ชีวิตอาจจะไม่สามารถซื้อสดใหม่ได้ทั้งหมด ออมก็มีวิธีแนะนำนะ ถ้าวันนี้ทานอาหารสดใหม่ไม่ได้ทั้งหมด เออ เพราะอาหารสดใหม่เวลาคุณไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านที่แพงที่สุด ไปกินอาหารที่แพงที่สุด กินสดใหม่ อร่อยมาก แต่เมื่อคุณนำอาหารอร่อยที่สุด คุณกลับไปแช่ตู้เย็น ทานวันรุ่งขึ้น <laughs> รสชาติก็อร่อยเหมือนกันนะ แต่ไม่มากเท่าที่ไปทานสดๆจริงไหม ยิ่งทิ้งหลายวันรสชาติก็อร่อยน้อยลงน้อยลงเห็นไหม ก็เพราะว่าพลังงานหรือชีวิตของอาหารเหล่านั้นลดคุณค่าลง แหม มันมีวิธี ถ้าวันนี้เรายังไม่สามารถทานอาหารสดใหม่ได้ เราทานอาหารที่เราต้องซื้อทาน สิ่งที่ออมจะแนะนำและแบ่งปันคือการขอบคุณอาหารนะ วันนี้นะ ถ้าคุณไม่สามารถทานอาหารสดใหม่ได้ คุณซื้ออาหารมาจากร้านค้า คุณแกะใส่ชาม แย่ คุณขอบคุณอาหารเหล่านั้นได้ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกสุข เขาเรียกขอไข่นะ มีความสุขกับการอาหารจานนั้นๆ คุณก็จะรู้สึกได้พลังงาน อาหารประมาณนี้จะอร่อยขึ้นนะ อาหารที่คุณซื้อมาจะอร่อยกว่าเดิม อร่อยกว่าการที่คุณไม่ได้ขอบคุณเขา คุณรู้ไหมทำไม อาหารในแต่ละชามหรือแต่ละจานที่คุณนำมาเทเนี่ย กว่าจะมาถึงอาหารจานนี้ ต้องขอบคุณคนปลูก ปลูกผัก คนเลี้ยงดู เลี้ยงดูสัตว์ทั้งหลาย เออ คนดูแล คนขนส่ง กว่าจะมาถึงตลาด กว่าแม่ค้าจะเอาไปล้าง แม่ค้าปรุงสดอร่อยใหม่มาให้คุณ และมาถึงการเทแล้วมาถึงเรา คุณเห็นไหม ผ่านมาหลายขั้นตอน ถ้าคุณขอบคุณผู้คนเหล่านั้นที่ทำให้คุณได้ทานอาหารในวันนี้ คุณจะรู้สึกว่าอาหารที่คุณทานในจานนั้นหรือชามนั้น อร่อยขึ้น จากทุกทีที่เคยซื้อและไม่เคยขอบคุณ นี่คือการให้พลังงานกับอาหารเหล่านั้นด้วยใจของคุณ คุณจะรู้สึกดี เมื่อคุณรู้สึกดีการทานอาหารของคุณก็ดีไปด้วย เออ คุณก็ได้สิ่งดีๆเข้าไปในร่างกาย แทนการที่คุณจะต้องไปซื้อเนื้อสัตว์วุ่นวายในชีวิต ซึ่งคุณยังทำไม่ได้ในตอนนี้ นี่คือการแนะนำกับการทานอาหารที่เราต้องซื้อฮะ ขอบคุณเขาด้วยความซาบซึ้งกว่ามันจะมาถึงเราอะ ผ่านกี่กรรมวิธี เรานี่โชคดีแค่ไหนอะ ที่มีคนทำให้ทาน เห็นไหม เออ คุณก็จะมีความสุขและอร่อยกับอาหารจานนั้นๆ อันนี้ลองไปทำดูนะ อืม บอสลองทำแล้วดีขึ้นจริงๆเออเพราะวันนี้เราต้องเลือกสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราเดินต่อไปได้แล้วจะทำให้ชีวิตเราขลุกขลักอย่าทำให้ชีวิตเราเหนื่อยยากเอาง่ายๆเห็นนะเพราะทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> มีทางไปเสมอเออมันอยู่ที่เรานะ มันอยู่ที่วิธีคิดของเราฮะข้อที่สามมันคืออารมณ์ฮะ พลังงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดคืออารมณ์ดีฮะอารมณ์ดีคืออย่างไรคืออารมณ์ปิติสุขขอบคุณบอกรักฮะกตัญญูฮะช่วยเหลือให้เห็นไหมอารมณ์พวกนี้เป็นอารมณ์ขั้นสูงที่จะทำให้คุณยิ้มแก้มบานนะเมื่อคุณยิ้มแก้มบานพลังงานดีๆก็เข้าสู่ร่างกายคุณนะอันนี้ไม่ยากนะลองทำดู เออเพราะเป็นเป็นสิ่งที่คุณทำได้ด้วยตัวเองและถ้าวันนี้มันเกิดสิ่งที่มันจะทำให้เป็นอารมณ์ที่ไม่ดีก็คุณก็แค่เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเปลี่ยนที่ยืนเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนวิธีการพูดเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตให้มันแตกต่างไปจากเดิมอารมณ์คุณจะเปลี่ยนฮะ ถ้าอารมณ์ไม่ดีแล้วคุณยังยืนอยู่จุดนั้น <laughs> มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้ไม่มีใครเปลี่ยน ถ้ายังยืนอยู่จุดที่ไม่โอเคและเปลี่ยนให้เป็นจุดที่โอเคณตอนนั้นโดยไม่มีการฝึกฝนมันยังเปลี่ยนไม่ได้คุณต้องเปลี่ยนจากสถานที่ตรงนั้นเดินออกมาก่อนฮะ เออเปลี่ยนสถานที่เข้าไปกับธรรมชาติเข้าไปกับสิ่งที่คุณชอบตลกหัวเราะเออหรือไปอยู่กับสัตว์เลี้ยงเออหรือไปนั่งฟังเพลงที่คุณชอบอ่าบรรยากาศเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนพลังงานดีๆก็จะกลับมาสู่ร่างกายคุณอีก เออที่เอามาแบ่งปันฮะสามอเพราะอะไรเพราะออมอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีขึ้น คุณรู้ไหมถ้าคุณรับพลังงานที่ดีสามอนี้คืออากาศอาหารที่ดีและอารมณ์ที่ดีของคุณแล้ว <laughs> สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือหน้าคุณจะอ่อนเยาว์อ่อนวัยขึ้น คุณจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นร่างกายคุณจะกระฉับกระเฉงร่างกายคุณจะแบบ ผมว่าออมทดลองมาด้วยตัวออมเองออมไม่เคยคิดว่า ชีวิตออมนะอายุเท่าบัตรประชาชนออม โอเคปะออมคิดเสมอว่าออมอายุยี่สิบสี่ <laughs> มันคืออายุของออมโอเคไหม เออฉะนั้นอายุบัตรประชาชนปล่อยเขาเขาจะไปไหนก็ปล่อยเขาไปเราจะอายุเท่าไหร่เราสร้างได้เองโดยการ บอกกับตัวเองว่าฉันยังอายุยี่สิบสี่อยู่เลยเออเพิ่งเพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆหางานทำได้ใหม่ๆเลยนะสดๆจริงๆโอเคไหมมันอยู่ที่เราคิดมันอยู่กับที่เราเชื่อมันอยู่กับสิ่งที่เราบอกตัวเอง ฉะนั้นสามวิธีนี้คุณลงมือทำได้เลยแต่มันทำไม่ครบทั้งสามวิธีในทุกๆวันก็บอกกับตัวเองแค่ว่าฉันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เมื่อวันที่คุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตมีชีวิตที่ดีขึ้นรับพลังงานดีๆเข้าไปสู่ร่างกาย คุณจะเริ่มต้นทำสามสิ่งนี้ได้แบบง่ายๆ เพราะสามสิ่งนี้คุณสามารถทำด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นโดยไม่ต้องรอขอความช่วยเหลือจากใคร เห็นไหมมันเป็นเรื่องที่คุณทำได้เองฉะนั้นเมื่อได้รับการแบ่งปันจากบอสไปแล้ว สิ่งที่คุณจะได้รับ ก็คือการลงมือทำคุณจะได้รับสุขภาพที่ดีขึ้นความสุขที่มากขึ้นรอยยิ้มเสียงหัวเราะที่มากขึ้นแน่นอนฮะ ชีวิตของเราเราเลือกที่จะเป็นอย่างไรก็ได้ฮะ ชีวิตเราเลือกได้เองรักทุกคนฮะขอบคุณทุกคนฮะที่ชมช่องครบเครื่องเรื่อง ความสุขฮะ ถ้าชอบให้กดถูกใจฮะถ้าอยากแบ่งปันให้กดแชร์ฮะและถ้าอยากเจอกันบ่อยๆให้กดติดตามรักทุกคนฮะสวัสดีฮะ